สวัสดีครับผมปุรพัฒน์ศิระเรวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นนะฮะประเด็นกันหลายครั้งมากนะครับนะมีคนบอกว่าเฮ้ยผมไม่รับซื้อจริงหรอกเฮ้ยมันไม่มีจริงหรอกมันเอาภาพที่ไหนมาไม่รู้อ่านะประมาณนี้นะครับนั่นคือเหรียญนี้นั่นเองครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยห้านะครับเหรียญนี้นะฮะ อ่านะเหรียญนี้แหละเหรียญนี้แหละนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยห้านะครับเหรียญนี้นะครับเป็นตราแผ่นดินครับนะเป็นเหรียญตราแผ่นดินสำหรับเหรียญนี้คุณรู้ไหมผมซื้อมาเท่าไหร่เหรียญนี้ผมซื้อมา สองแสน นะครับนะฮะแต่ก่อนเนี่ยเหรียญนี้นะครับผมซื้อนะฮะเหรียญหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณเหรียญหนึ่งประมาณเหรียญละแสนนะฮะเหรียญละแสนและผมเคยได้มาแล้วหลายเหรียญด้วยนะฮะที่ผ่านมาถ้าเกิดคุณหาข้อมูลนะครับตามอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าราคาเป็นแสนนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงจะเห็นข่าวของผมนะครับพึ่งซึ่งนะผมเป็นข่าวมาหลายครั้งและผมรับซื้อจริงๆผมรับซื้อจริงๆนะอยู่ที่สภาพความสวยนะในช่วงนั้นนะครับนะซึ่งนะฮะทำไมผมรับซื้อจริงเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะฮะมีราคานะนะครั้งแรกที่ผมซื้อ หนึ่งแสน บาทผมไม่เคยลืมเลยครั้งแรกที่ผมซื้อ หนึ่งแสน บาท ผมซื้อมาแสนผมสามารถขายได้ทันทีในราคาแสนห้าตอนนั้นผมจำได้เลยว่านะฮะชีวิตผมนะฮะมาถึงจุดจุดนึงที่ค่อนข้างเปลี่ยนก็คือว่าจากที่โอ้โหไม่เคยมีเงินแบบกินของดีๆล่องเรือสำราญนะผมเอาเงินไปซื้อ หนึ่งแสน แล้วขายได้แสนห้าครับอันนี้เป็นเรื่องจริงครับนะผมสามารถระบุตัวตนได้เลยว่าผมนะเคยขายให้ใครไปบ้างผมจำได้นะผมจำได้เลยเพราะว่านะผมเนี่ยนะก็เคยไปส่งให้ลูกค้าด้วยตัวเองด้วยซ้ำครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะผมต้องบอกก่อนเลยนะผมต้องบอกเลยว่าเหรียญนี้นะครับที่ราคานะสูงถึง สองแสน เพราะว่าเหรียญนี้นะฮะ มีสภาพที่ค่อนข้างที่จะสวยครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับถ้าไม่สวยนะครับตอนนี้นะครับบอกเลยว่าราคาเนี่ยนะฮะเล่นกันอย่างผมประกาศรับซื้อนะจะอยู่ที่ราวๆหรือประมาณ สามหมื่น แล้วนะตอนนี้เหลือ สามหมื่น แล้วนะนะมันเหมือนกับนะเหมือนราคามีขึ้นมีลงอ่ะนะถ้าแบบว่ามีคนออกมาเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะราคามันก็ลดลงอยู่แล้วสำหรับเหรียญนี้นะฮะตอนนี้นะฮะถ้าสภาพที่นะไม่สวยเหลืออยู่ประมาณ สามหมื่น นะครับแต่ชิ้นนี้นะฮะชิ้นนี้ดูเลยความคมชัดเนี่ยนะฮะซื้อมา สองแสน ครับซื้อมา สองแสน ฮะก่อนอื่นนะครับนะผมต้องพูดเลยว่านะฮะเหรียญนี้เป็นของผมจริงๆฮะมีโชว์นะครับหลายที่ที่ทำคลิปกันนะฮะไม่มีด้วยซ้ำครับเพราะเหรียญนี้นะครับในประเทศไทยตอนนี้นะคนที่มีเหรียญนี้มีเพียงแค่ไม่กี่เหรียญครับก่อนอื่นนะคุณดูง่ายๆเลยนะเหรียญที่เป็นตำนานครับนะเรียกว่ารีวิวเหรียญตำนานเลยทีเดียวนะสำหรับเหรียญนี้คือยอดมงกุฎตรงยอยักษ์ครับทำไมนะครับผมถึงต้องหาคำว่ายอดมงกุฎตรงยอยักษ์มาเพราะ หลายครั้งนะฮะเวลาอธิบายให้คนฟังเนี่ยคนมักจะไม่สนใจเขาจะบอกว่าเอ้ยของเขาเป็นแบบนี้แบบนี้เลยสังเกตเลยนะครับให้สังเกตที่ยอดมงกุฎนี้เลยนะฮะยอดมงกุฎเลยนะครับยอดมงกุฎอาจจะตรงยอยักษ์อ่านะเดี๋ยวผม เข้ามาใกล้ๆนิดนึงจะได้เห็นภาพนี้นะ นี่คุณเห็นไหมฮะยอดมงกุฎ ตรงยอยักษ์ครับยอยักษ์คำว่าประเทศไทยครับนะคุณรู้ไหมว่านะสมัยก่อนที่เล่นกันน่ะนะยอดมงกุฎตรงยอยักษ์นั้นนะฮะ เรารู้จักกันแค่บล็อกเดียว นะฮะบล็อกเดียวคือบล็อกที่ นะฮะมีตัวหนังสืออยู่ด้านบนและด้านล่าง แต่ต่อมานั้นนะฮะเมื่อเกิดกระแสครับเราก็มาเห็นว่าเหรียญแบบนี้ ซึ่งเหรียญนี้ราคาก็เป็นหมื่นนะ เหรียญแบบนี้ที่ตัวหนังสืออยู่นะรอบข้างบน ชิ้นนี้สมัยก่อนสภาพสวยๆผมเคยขายไปเหรียญละหมื่นนะฮะเขาไปต่อกันจบที่ประมาณ สามหมื่น นะฮะ ผมก็เลยรู้สึกเสียใจมากทุกวันนี้นะครับนะฮะไม่ค่อยได้เจออีกเลยกลายเป็นว่าเหรียญนี้ หายากนะเพราะเหรียญนี้คือนะฮะบล็อกที่ตัวหนังสืออยู่ข้างบนแต่เป็นบล็อกที่ ยอดมงกุฎอยู่ตรงยอยักษ์เหมือนกัน กลายเป็นว่าเหรียญรุ่นนี้ไม่ค่อยเจอเฮ้ยนะฮะเหรียญรุ่นนี้ไม่ค่อยเจอนะฮะตั้งแต่ผมเล่นมาผมเคยได้มานะอยู่ราวๆประมาณสองเหรียญนี่คือเหรียญที่สองที่ได้มานะฮะเหรียญแรกได้มาสภาพสวยมีคนขอซื้อไปประมาณนะฮะถ้าไม่หมื่นก็หมื่นห้านี่แหละนะฮะซึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะ หมื่นหรือหมื่นห้านี่แหละนะฮะซึ่งตอนนั้นน่ะนะผมกลัวว่าอุ้ยมีคนให้ราคาดีกว่านี้ตอนนั้นกูซื้อมาแค่พันเดียวขายได้ตั้งหมื่นห้านะผมก็เลยยอมตัดใจนะฮะขายไปแล้วปรากฏว่าใครจะไปรู้ล่ะว่าเหรียญนี้ภายหลังต่อมา กลายเป็นเหรียญหายากครับ นะหายากยิ่งกว่าแบบที่นะราคาเป็นแสนอีก นะแต่หลายคนไม่เคยได้สังเกตนะฮะ ว่ายอดมงกุฎตรงยอยักษ์มีหัวแบบนี้ด้วย อ่ามีแบบนี้ด้วยเนี่ยมีแบบนี้นะให้ดูนะนี่ยอดมงกุฎตรงยอยักษ์ ยอดมงกุฎตรงยอยักษ์นะฮะยอดมงกุฎตรงยอยักษ์นี่เป็นบล็อกของเขาแล้วด้านหัวก็เป็นแบบ ปกติ ฮะเหรียญนี้ ยอดมงกุฎตรงยอยักษ์นะเหรียญนี้ยอดมงกุฎตรงยอยักษ์ แต่ อีกฝั่งหนึ่งด้านหัวเป็นแบบนี้ รุ่นนี้คนเชื่อว่าเป็นเหรียญตัวอย่างและนำนะหลุดออกไปใช้ คุณรู้ไหมในครั้งแรกที่ผมประกาศรับซื้อ เหรียญเนี่ยนะเหรียญแบบนี้เลยเหรียญแรกที่ผมขายไปเนี่ยนะฮะ ผมซื้อในราคา หนึ่งแสน บาทผมยังคิดว่าซื้อแสนเนี่ย มันจะขายได้ไหม นะฮะ ผมซื้อแสนมาโดยที่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะขายได้ไหม วันนั้นอ่ะผมขับมอไซค์เลยตอนนั้นผมอยู่สาขาระยองนะร้านปาหนันสาขาระยองผมขับมอไซค์จากระยองเลยนะฮะขับจากระยองเลยไปถึงนครปฐม ผมคิดในใจว่าตายแล้วนะฮะถ้าลูกค้าหลอกเราไม่มีของจริงๆจะทำยังไงปรากฏก็โทรถามปรากฏว่าลูกค้ามีจริงๆครับ นะฮะ วันนั้น ลงข่าวด้วยดังเลยครับ ดังเลยตอนแรกผมนะฮะลงข่าวดังเพราะว่านะฮะยังไม่มีเหรียญด้วยซ้ำแค่ประกาศรับซื้อเพราะว่าเราเคยเห็นคนอื่นมีแต่ประกาศรับซื้อตอนนั้นยังไม่มีเหรียญนะฮะลงข่าวดังเลยครับแล้วพอผมไปซื้อมาได้ยิ่งดังสิ ฮะ ต่อมา ต่อมาเลยนะต่อมานะฮะ ผมเปิดร้านอยู่นะฮะร้านปาหนัน นะฮะร้านปาหนันสาขาระยองคุณเชื่อไหมฮะลูกค้านำเหรียญแบบนี้ มาขายผมถึงที่ เขาบอกว่า เขาไปย้ายบ้านที่ไหนสักที่หนึ่งอะไปช่วยย้ายบ้านแล้วปรากฏว่านะเจ้าของเขาให้มานะเจ้าของเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหรียญเนี่ย นะเป็นเหรียญมีราคา เจ้าของที่ให้มาไม่รู้ด้วยซ้ำเลยนะแล้วเขาได้มาฟรีเขาก็ขายผมได้เป็นแสนครับนั่นคือนะฮะไปถึงหน้าร้านเลยนะไปถึงหน้าร้านเลยนะฮะเออนะตอนนั้นเอ๊ะผมจำไม่ได้ว่าได้ลงข่าวหรือเปล่าที่ไปถึงถึงที่ร้านสาขาระยองนะนั้นไม่รู้ลงข่าวหรือเปล่านะฮะ ต่อมาฮะ ผมนะผม มีคนทักติดต่อผมมาว่ามีเหรียญนี้ แล้วทีนี้นะครับผมก็เลยนัดเจอกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตอนนั้นน่ะผม ผมอยู่ที่สาขา จังหวัดแพร่ แล้วผมไม่ได้อยู่ระยองช่วงนั้นครับตอนนั้นผมลงทุนนะลงทุนนะฮะขับรถ นะฮะขับรถนะฮะขับรถนะฮะไปหาลูกค้าที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยตอนนั้นนะฮะก็ก็ได้ก็ได้มานะฮะก็ได้มาแล้วเหรียญต่อมายังไม่จบนะเหรียญต่อมาผมไปซื้อที่แฟชั่นไอแลนด์อันนั้นก็ลงข่าว นะอันนั้นก็ลงข่าวครับนะฮะเหรียญแล้วก็มีเหรียญต่อมาที่ลูกค้าแบบคือผมไม่ไปซื้อละผมไม่ได้ไปซื้อละนะแต่เขาส่งไปรษณีย์มาขาย นะฮะแล้วคุณรู้ไหมว่าผมพอผมได้มาเยอะนะฮะ ผมไม่ค่อยโพสต์โชว์นะเพราะอะไรเพราะหลังๆเวลาถ้าเกิดเราโพสต์โชว์เนี่ยนะเราโพสต์โชว์บ่อยๆนะฮะ นะเขานะพวกนักสะสมจะมองว่าอุ้ยมันได้มาบ่อยว่ะราคามันจะร่วง นะผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้โพสต์โชว์ไม่ค่อยได้โพสต์โชว์สุดท้ายเป็นไงรู้ไหมฮะก็ร่วงอยู่ดีเพราะผมไม่ใช่ไม่ใช่เพียงแค่ผมคนเดียวที่ได้เหรียญนี้ฮะ ยังมีนะครับนะฮะร้านที่รับซื้อร้านอื่นนะเขามีการเจอเหรียญนี้ด้วยและมีการเข้าที่ประมูลระดับประเทศด้วยราคามันก็ร่วงสิครับแล้วบางคนเจอสองเหรียญสามเหรียญเอ้ามันก็ร่วงสิตอนหลังๆสภาพที่ผ่านการใช้นะผมก็ยังยืนราคานะอยู่ที่ราคานะ สามหมื่น บาทแต่ถ้าสภาพสวยๆแบบเนี้ย สภาพสวยๆเนี่ยนะผมก็คิดว่าน่าจะเชื่อว่าราคาได้สูงกว่า สามหมื่น เออนี่แหละผมรีวิวให้เห็นจริงๆเลยนะฮะสังเกตก่อนนะยอดมงกุฎตรงยอยักษ์นะฮะไม่ใช่ว่าตาแผ่นดินทุกเหรียญจะมีราคานะครับนะยอดมงกุฎตรงยอยักษ์ไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนก็ตาม นะฮะบล็อกไหนก็ตามนะครับบล็อกที่ด้านหัว เป็นแบบนี้ นะฮะ ราคาแบบถ้าถ้าดูดีกว่านี้หน่อยก็น่าจะหลักหมื่นนะฮะส่วนแบบนี้ แบบนี้ นะฮะก็ได้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ครับลองมาคุยกันก่อนนะลองมาคุยกันก่อนนะครับนะเออนะถ้าเกิดใครมีสภาพสวยๆเนี่ยก็รับซื้อแพงหน่อยครับสำหรับนะฮะเหรียญรุ่นนี้ครับเพราะตอนหลังๆนี่เริ่มไม่ค่อยเจอแล้วนะแต่ก่อนนะยังยังเจอกันบ่อยนะตอนหลังๆไม่ค่อยเจอไม่รู้หมดหรือยังหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่านะไม่มีการประโคมข่าวหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยได้โฆษณารับซื้ออะไรเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆนะครับนะฮะใครเจอแบบนี้โคตรฟุกครับคุณได้เงินแน่นอนครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางนะเพจของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับใครถนัดทาง ไลน์นะครับคุณก็ติดต่อเข้ามาใน ไลน์ของเราได้นะครับ ไลน์ของเราก็นะแอดปาหนันแปดแปดแปดนะเครื่องหมาย at sign แล้วก็นะปาหนันแปดแปดแปดถ้าเกิดใครไม่เข้าใจยังไงก็โทรสอบถามก่อนได้นะครับทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านปาหนันของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับผม